คุณโชคครับนาข้าวแปลงทางด้านหลังเนี่ยกำลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับเนี่ย
ครับ ใช่กำลังจะได้เงินนะฮะเนี่ย
อ้าวนี่ฮะเกี่ยวเสร็จชาวนาก็ขายข้าวก็ได้เงินแล้ว
ครับ ขายครับก็ได้เงินแล้วครับ
นะครับทางด้านหลังนี่มีรถเกี่ยวข้าวนะ
กำลังเกี่ยวกันเลยครับตอนนี้ <laughs> เกี่ยวแล้วแปลงนู้นเกี่ยวนี่กำลังจะถัดมาเกี่ยวต่อไปนะครับ
<laughs> ครับวันนี้ลงพื้นที่มาแหมอากาศเย็นสบายมาก
สบายมากครับ
นะเห็นข้าวแล้วมันสบายใจมากเลยนะ
ครับผมเห็นข้าวที่กำลังจะได้เกี่ยวกำลังจะได้เงินที่สบายใจมากครับ
อ่ะฮะ ครับก็ทำให้พี่น้องที่ขายข้าวแล้วเนี่ยมีรายได้
ครับ
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าว
ดีมากเลยครับโครงการนี้
นะฮะเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์
ครับผม
สำหรับพี่น้องนะฮะถ้ามองไปทางด้านนี้เราจะเห็นเลย
แท้งน้ำนะฮะ
ครับ
ครับผมแท้งน้ำแท้งนี้นะฮะก็เป็นการสูบน้ำขึ้นไปเก็บแล้วก็มาใช้ในภาคครัวเรือนและภาคการเกษตรนะครับ
ฮะ ใช่ครับสูบน้ำด้วย
แผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะแดดมาน้ำก็มานะฮะสูบน้ำขึ้นไปเก็บนะฮะแล้วก็หมุนเวียนกันใช้นะฮะเป็นพลังงานหมุนเวียน
โซลาร์เซลล์ ครับ ครับ นี่บ้านทุ่งเทคโนโลยีใหม่นะครับเป็นไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหลายท่านใช้กับภาคการเกษตรใช่ไหมครับคุณโชค
ครับ แสงอาทิตย์ครับ ใช่ครับผมทีนี้ก็นิยมมาใช้ในภาคการเกษตรนะฮะ
ครับ ตามบ้านเรือนต่างๆไปไหนมาไหนนะฮะเราขับรถผ่านมาเราจะเห็นว่าหลายบ้านหลังคามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่
ครับ ครับตอนนี้
นั่นคือการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เหรอฮะ
ใช่เป็นการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้ในภาคครัวเรือนในบ้านนะฮะ
ครับประโยชน์คือลดค่าไฟ
ลดค่าไฟนะฮะช่วยลดโลกร้อนนะครับดีทุกด้านนะครับ
ฮะ ครับ ใช่ฮะหน้าร้อนแบบนี้คุณโชค
ครับ
หลายบ้านค่าไฟพุ่งจู๊ดเลยนะค่าไฟสูงขึ้นเพราะว่าใช้ไฟเยอะ
พุ่งจู๊ดเลยฮะ สูงขึ้นฮะ ใช้ไฟเยอะกว่าเดิมนะฮะไม่ว่าจะอาบน้ำก็อาบ3รอบนะฮะจะใช้น้ำนะฮะจะบีบไม่ว่าจะเปิดพัดลม
ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับ
จะเปิดตัว2ตัวนะฮะก็เปิดหลายตัวนะครับ
ใช
ก็เปิดแอร์อีกนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นครับในหน้าร้อนนะฮะ
่ พอใช้ไฟเยอะก็ค่าไฟสูงขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับผม
บางท่านใช้เดือนละ 3,000 บางท่าน 5,000 บางท่าน 10,000
อัน 10,000
บางท่านเดือนหนึ่งหลายหมื่น
ครับ 2-3 หมื่นก็มีนะครับ
ครับ
ครับผมก็หันมาลดพลังงานในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ
ครับ
มาผลิตไฟฟ้าเพื่อใช้เองเพื่อการลดบิลค่าไฟลดรายจ่ายของตัวเองนะฮะ
อื ม ครับ
ยิ่งหน้าร้อนรายจ่ายค่าไฟจะเพิ่มขึ้น
ใช่ฮะ
เราเปลี่ยนจากความร้อนเนี่ยมาเป็นพลังงานเพื่อที่จะใช้ในภาคครัวเรือน
ครับ ครับผมด้วยนี่แหละไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ใช่ครับ
ของเราเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มาจากต่างประเทศด้วยนะฮะ
ครับผมของเราก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของออสเตรเลียนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว
ฮะ
ใน5ประเทศนะครับ
ครับ
ครับเราก็มีทั้งประเทศลาวพม่ากัมพูชานะฮะ
ครับ
เราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็นำเข้าเทคโนโลยีใหม่
ครับ
มาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้
คนไทยได้ใช้ ตอนนี้ก็ติดตั้งไปเยอะแล้วเหมือนกัน
เยอะมากครับก็หลายร้อยหลังคาเรือนนะฮะภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะฮะ
ครับ ครับ
เราก็ติดกันทั่วนะครับ
ช่วยพี่น้องประหยัดค่าไฟ
ใช่ครับ
นะครับนี่แหละฮะประหยัดระยะยาวใช่ไหมครับ
ระยะยาวฮะ30 ปีนะฮะถึงลูกถึงหลานเลยครับ
อืม ครับผมนี่แหละติดตั้งครั้งเดียวค่าใช้จ่ายครั้งเดียวใช้ยาวจริงๆเลย
ครับ ครับผมใช้ยาวมากครับ
ครับนี่แหละครับก็เหมาะสำหรับทั่วประเทศเลย
เหมาะฮะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ได้หมด
ได้หมดทุกภาคครับที่มีแดดนะฮะสามารถติดได้ทุกจุดทุกพื้นที่ครับ
ครับท่านเจ้าของบ้านนะครับหรือแม้แต่หอพักใช่ไหมครับอพาร์ตเมนต์
ใช่ครับหอพักอพาร์ตเมนต์โรงแรม โรงงานอุตสาหกรรม SME ขนาดย่อมนะฮะที่มีต้นทุนค่าใช้ไฟฟ้านะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
ก็สามารถมาลดคอสต้นทุนในการใช้ไฟ
หรือแม้แต่ภาคการเกษตรนะฮะการทำนาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ กลายเป็นนี้ก็ประหยัดไปเดือนละ 5,000 ปีหนึ่งก็หลายหมื่นบาทนะครับ
ครับ โอ้นะฮะหลายหมื่นทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็เป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าระยะยาวนะครับท่านใดสนใจอยากจะติดไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ปรึกษาคุณโชคได้
ครับ ยินดีครับ
นะครับมีงบเท่าไหร่ท่านใช้ไฟเท่าไหร่ติดต่อได้หรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายในจังหวัดต่างๆก็ติดต่อได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ได้ครับเราก็เปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายเราเป็นผู้ประสานงานในการขายหรือติดตั้งหรืออยากจะเป็นช่าง
ครับ ครับ ฮะ
ซ่อมบำรุงหรือช่างติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เราก็มีโรงเรียนอบรมครับ
ครับผมสนใจก็ติดต่อคุณโชคและทีมงานได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ